ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านหมอลำและดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะเมื่อนี้พี่น้องเอ้ยกระเทยยังรวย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 ไปสิพากันไปยังอะไรย้ายเท่าย้ายเท่าสิพาลูกไปยัง
เก็บบักหอย
ฮะ
เก็บบักหอย
ไปเก็บบักหอยว่าสันว่าบักหอยอีหยังอยุไสอยู่นี่น่ะ
บักหอยแข้งหอยหอยจูบ
ไปเก็บบักหอย ว่าสันว่าหอยหยัง
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่เอามันมีอยู่ตี
มี
ใส่เบิ่งดูใส่มาเบิ่งดู โอ้นี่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  โอ้ยตายพี่น้องเอ้ยแต่อีตนแท้กระเทยน้ำมีหกค่ะเออ ฮัลโหลเด้อช่วงนี้ชี้แนะหัวหน้านกพงศกรหัวหน้านุกรุณาให้ลูกน้องเบิกเงินด่วนลูกน้องไม่มีเงินซื้อข้าวกินจนมาเก็บหอยกินแล้ว ครับเจ้านาย <laughs> มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยกระเทยมาหาเก็บหอยกินค่ะ เออมาเก็บหอยกินปลานกปากห้างค่ะเอาเก็บลูกเก็บเอาไปต้มเออนะคะฮาลาหัวหน้าบ่ให้ลูกน้องเบิกเงินค่ะลูกน้องก็เลยต้องมาหาเก็บหอยที่แรกว่าสิไปซื้อหอยแมงภู่ละอันหอยนางรมนั่นล่ะค่ะหอยแครงอ่ะล่ะค่ะบัดนี้หัวหน้าบ่ให้เบิกเงินค่ะย่านเงินเมิดค่ะก็เลยได้มาเก็บหอยเชอรี่ค่ะ โอ้ยดำลงตำค่ะซุมหาสูเอ้ยแทนที่สิพากูกินหอยอันหอยแครงหอยแมงภู่ไปจังซั่น
มันบ่มีเงินเนาะ
<laughs> เงินบ่มีค่ะล่าสุดได้เก็บหอยเชอรี่กินค่ะ เอา ปราบปรามศัตรูพืช เอาเย่าน้อยๆหลายมันต้มแล้วมันมีหัวมีหาง เอาคือขั้นแต่คือใส่เสมอจิ้มแต่ นี่บักหอย บักหอยนี่แหละค่ะหลังบ้านพักนี่แหละค่ะบักหอยฉี่กระเทยค่ะ
เฮ้ยกี่ลงมากับยุบปองดิ
<laughs> บักหอยฉี่กระเทยค่ะ
เฮ้ยลงมากับยุบปองดิแบบนี้
อืม ซาจงอังนี่ไปแผนกมั่วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้นะคะ ใส่ไปจังไดใส่มือดู
ก็ได้เยอะอยู่นะ
ยายเฒ่าผ้าลูกเต่าหาหาอยู่หากินค่ะ โอ้ยนี่บอกหอยนี่เออพอดีเท่าไปจิ้มหัวออกก้อยเลิศๆเนาะ ให้อื่นบ่มีบ่
เอามันให้หนึ่งมันหลายเนาะ
ดี พี่มันกำลังไข่อีกแดงจึงครึ่งอยู่พี่ เพียไข่มันน่ะเต็มอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยขี้ตม ชาวจงอางใส่กางเกงอันขาสั่นเสมอจิ้มค่ะคุณ เอากระเทยสู่เขาลูกสู่เขา <laughs> มาคอยสีกันวะตี เออให้มันเสื่องกันล่ะออกแม่แพ้ลูกเดี๋ยวรอบหน้าน้ำบกแม่สิพามาขวา รอบหน้าน้ำบกมาขวาหอยมาหานี่เปิดกบเปิดหยัง มันมีอีปูบ่ฮึ
มันต้องมีแหละแม่
นี่แม่หูอีปูแม่ เนี่ย เนี่ยหูอีปูคักๆอยู่นี่ หวยมันเอาอยู่เอาหยะอยู่นี่ เอามีหอดขวยขี้โปมแม่ยายเฒ่า นี่ ขวยขี้โปมแหมเจ้าคือว่าสิพาข่อยไปขุดขี้โปม เนี่ยน้ำมันแห้งให้หน้าบัดนี้ขี้โปมมันลงมาขุดอันขุดแล้วนี่ ยามนี่แหละยามขี้โปมน่ะพี่ นี่ ขวยอีปูอะยอไอแงะอยู่ มีแต่ตัวน้อยๆเนาะ พุ่นเขาเจ้าอันเกี่ยวเหรอ สิล่ะพี่น้องค่ะ วิถีชีวิตของกระเทยค่ะ เออมือบ่มีงานมือตกงานพี่น้องเอ้ยกรุณาเมตตากระเทยในเด้อค่ะ มือบ่มีงานค่ะมือใดบ่มีงานมือใดตกงานกะ มาหาอยู่หากินจังซี่ล่ะพี่น้องค่ะบ่มีเงินใส่เด้อค่ะคันพี่น้องมาหาให้ผู้ละร้อยสองร้อยกะอ่าไข่แน่ค่ะพอได้ซื้อข้าวกินรายวันรายมื้อไปค่ะแต่ว่าคันมื้อใดพี่น้องมาหรือพี่น้องบ่มาหาเลยหรือคันบ่มีคนมาหาเลยบ่ได้จิบหน้าเวทีเลยจักบาทกะเอ้ยลำบากค่ะจังซี่ล่ะค่ะ มาหาอยู่หากินค่ะพุ่นเห็นบ่พุ่นกระเทยมุมุยมุมมาอยู่พุ่น หาเก็บบักหอยไปต้มกับตำบักหุ่งค่ะ บักหุ่งก็ไปขอเข้าเจ้าพุ่นขอเข้าเจ้า เขาเจ้ามีสวนบักหุ่งอยู่พุ่นไปขอเข้าเจ้า นะคะเพิ่นก็ใจดีใจดีค่ะอันเฮือนอัน เฮือนพี่เจนค่ะเฮือนพี่เจนค่ะ เพิ่นใจดีใจดีค่ะเฮือนกลางบ้านเพิ่นก็ใจดีค่ะเพิ่นก็ให้บักหุ่งมาแน่ อันหน้าใดเฮือนใดเพิ่นมีมันปลาขอนเพิ่นก็ให้ปลาขอนโอ้ยพี่แม่ขวยขี้โปมแหมขี้โปมมันมาอั่น มันมาอุ่นหู อืม มันก็อันนั้นเนาะเพิ่นก็ เพิ่นใจดีเพิ่นก็ให้มาหน้าใดที่แบบว่าป่ามันขอนป่ามันหลายเพิ่นก็เอามาส่งเทอละก็คุเทอละหยังกะเทยก็ เออพอได้อาศัยบารมีไผเพิง อาศัยบารมี อันไทบ้านค่ะ หาอยู่หากินนี่แหละค่ะแม่จงอางพาลูกพาเต้าหากินแบบ แบบนี้แหละค่ะ แบบน้ำ ให้น้ำหน้าน้ำทงหากินอาหารแบบ ลอล่าบ้านนอกบ้านนอกนี่แหละค่ะจงเงินไว้เก็บเงินไว้ถ้าส่งให้พ่อให้แม่ เออไว้ถ้าใส่ยามจำเป็นเนาะยามบ่มีงานค่ะ หาแนวอยู่แนวกิน หาแนวกินแลงค่ะ
โอ้ยราคากระปูดี
กระเทยกับนกปากห่าง กระเทยกับนกปากห่างญาติอาหารกันบัดนี้ <laughs> เอานี่ลูก
ราคากระปูเนี่ย นี่น้อยน้อย
มันติดตมเลย
หอย เอา บักใหญ่หนึ่ง
โอ้ย ติดขี้ตมเพราะไหวสาวจงอางติดขี้ตมค่ะ สิขึ้นไปสะก่อน
ย่างหาตะปูก่อน
โอ้ยติดตมติดตมติดตม นี่ โอ้ยดีดขี้ตมใส่กับงอนเจากของกับพอง เธอถ้วยกับจานฉันอยู่ไหนอ่ะ
อะไร
ถ้วยกับจานน่ะ
อยู่ในห้องเขาไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาอ้อมไปเบิ้งทางพุ่นว่ากระเทยได้หน่อยได้หลายซ้ำใดแล้ว เนี่ยมันไข่พี่น้องเห็นบ่ หอยเชอรี่มันไข่ศัตรูเขา
อยากเห็นกระปูแหม่
เนี่ย มันไข่
อยากกินอ่อมกระปู
น้อยหน่อยๆมันกับไข่ได้หอยเชอรี่นี่ เออหน่วยซัมโปมือมันกับไข่ค่ะบอกหอยเชอรี่นั้นแพ้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ กินซอยกันค่ะปราบ ศัตรูเขาค่ะ อืม นี่ เห็นบ่นี่ เอาไปต้มกับตำฮุงค่ะกินบักหอยมันจังตอดดูนี่ไงอันปูเธอนี่ นี่
อะไร
หูปู
มันไม่มีอะไรขุดเหมือนเดิม
เสียมนั่นเด้อยู่ใต้เหล้าน่ะ
มีอยู่บ่
มีตัว
จะเอามาขุดกับปู
พี่หู้บางไงนี่ ขวยบางไงนี่สองหู้เลยนี่
เดี๋ยวมาขุดกับปูก่อน
นี่ เดี๋ยวสิพาอ้อมไปเบิ้งกระเทยค่ะพี่น้องใส่เบิ้งนะ พาไปเบิ้งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยค่ะ เออหัวหน้านกเลี้ยงเมียแบบอืดๆอยากๆค่ะเมียก็ต้องพาลูกน้องมาไปว่าเก็บบักหอยไปต้มค่ะที่แรกว่าสิพากันไปซื้อหอยแมงภู่หอยแครงหอยนางรมค่ะมากินแซ่บๆค่ะวันนี้เบิกเงินบ่ได้ค่ะเพิ่นย่านเงินเหมิดเพิ่นบ่ให้เบิก <laughs> บ่แม่นอีหยังดอกแพงไว้ดีแล้วเงินนั่นน่ะอย่าฟ้าไปเบิกเออถ้าเบิกออกก้อนใหญ่ๆนะคะก็เลยได้มาอันเก็บหอยเชอรี่ไปต้มโอ้ยดำลงตำคักวาสนา
ก็จะขึ้นสูงจังหน่อย
อืม โซเชียลาก็ได้กินหอยจูบนะกะใคร
เรามันเห็นกระปูเยอะไหม ลงมาหาลงมาหา
นี่ พี่พี่น้องเห็นบ่ เครื่องกระคุแล้วค่ะ ล่าสุดเครื่องกระคุแล้วค่ะ อืมต้มหลายไปได้กับว่าเหลือค่ะเพราะว่ากระเทยกินค่ะกินแน่ นะคะ
ว่ายังดอกกระเทยลาย
กระเทยหลายค่ะ ลูกหลายลูกหลายหลานหลายค่ะ ลูกสาวจงอางหลาย
เขาวนไปดิแล้วเขากับแบบ
ลูกสาวจงอางหลายหลานสาวจงอางหลาย
เกิดแล้วก็
เออ จังซี่ละเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกเต้าดาวดากพี่น้องเอ้ยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้นะคะฮักสุขุสุคนค่ะ คิดฮอดสุขุสุคนค่ะมือบ่มีงานกะ อืม มือบ่มีงานก็หาเก็บหอยเก็บปูเก็บ ผักเก็บหญ้าแถวหัวแถวสวนกินซะก่อนค่ะประทังชีวิตไปซะก่อนค่ะมือมีงานก็พอได้ เอ่อ
กิจกรรมมันหยุด
ติบได้หยังนำพี่น้องหน้าเวทีซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อกับซื้อหยังสู้กันกินค่ะ
กิจกรรมมันหยุดตัว
กิจกรรมวันหยุดนะกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจพูนพักเกษตรลูกไปก้องเอา พุ่นแหม่อยู่ข้างหัวพุ่นแหม่ แม่ติดที่ตมอยู่เดี๋ยวหาทางไปก่อน สิไปจังใดนี่คือติดที่ตมคักแน่แท้
เพราะแม่นว่าแม่ติดที่ตบดอกแม่ขี้ค้านแม่ก็เลยว่าไป
หาทางไปก่อน <laughs> ติดขี้ตมคักแน่ก็สิให้ข่อยลุยขี้ตมไปติโอ้ เอา แห่งบ่อุ้ยขาเลยสิแตกดิ ไปสิไปหาเก็บผักเกษตรกันเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อขอบคุณทุกการรับชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้ค่ะเดี๋ยวสาวจงอางสิพาไปหาอยู่หากินอีหยังในคลิปต่อไปค่ะ ยังคอยเบิ่งคอยชมต่อกันแล้วกันขอบคุณค่ะ